ก็สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ก็ GM รีแรงนะ วันนี้วันที่ 1 ก็ แต่ว่าผมลงวันนี้วันที่ 3 นะ เพราะว่าเพิ่งมีเวลาตัดคลิปนะทุกคน ซีซั่น 47 แล้วครับ แรงผมอยู่ที่แรงแดงนะ ฮีโรอิแรงแดงนะครับ ก็นี่คือเส้นทางแรงแดงของผมนะครับ ปืนที่ผมชอบใช้ก็จะมี 2 อันเนี่ย นี่ซีซั่น 47 ก็ผมอยู่แรงแดงนะ ก็รีลงมาเหลือแพลตินัม เหลือแค่แพลตินัม 4 แค่นั้นเอง ซีซั่นนี้เป็นซีซั่น 48 นะทุกคน จากฮีโรอีก็เหลือแค่แพลตินัม 4 เอง เดี๋ยวเราไปลุยในเกมกันเลย จะดันแรงพร้อมกันทุกคนไป ก็เหมือนเดิมครับ ลงที่พีคเหมือนเดิม ผมไม่ชอบลงที่อื่นนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนเยอะ ที่พีคมันท้าทายดีแบบมันมีคนเยอะ ก็ฟาร์มของไปครับ ชิวๆ เดี๋ยวผมจะจัด skin ให้ดูนะครับว่า skin ไหนบ้าง ผมจะเอาลูกูเอต้าหรือว่าอะไรนี่แหละ ตัวเด้งเลือดมานะ เจอแล้วครับ หนึ่งตัวนะ เขามีเนโร่นะทุกคน เราต้องจู๊ก่อน เพราะว่าเกาะเรายังไม่มีเลยตอนนี้เราจะดักตรงนี้เจอละ โดนไปนัดสองนัด มาอีกตัวจะโดนลัดไปก่อนนะ ดูเหมือนจะมีอีกตัวนะคนตัวนึงเพิ่งลง เจ็บอยู่เหมือนกันนะ ผมจะปาระเบิดกัน ผมว่าจะโยกหลอกเขานิดนึงนะ ให้เขาคิดว่าผมวิ่งไปฝั่งนั้นนะ แต่เพื่อความชัวร์กางไอวอลไปครับ นี่ไงเขายังไม่ไป เกือบแล้ว เราไม่ได้พันยาเลยนะครับ เพราะว่า skin นี้เป็นเด้งเลือดแบบเร็วมากเลย เรียบร้อย เจอไป2นัดแค่นั้นละซองใหม่ครับ GM drop ลงแต่ว่ามันก็ยังโหดอยู่นะ เท่าที่ผมเล่น เฉพาะคนไม่มีเกาะนะ ถ้ามีเกาะก็น่าจะเป็น3นัด ก็เจออีกตัวนะเขาเพิ่งลง
Quadra takedown. Your team's absolutely on fire.
เรียบร้อยครับ เข้าหัวไป เดี๋ยวเราต้องเติม EP ก่อนนะทุกคน กลัวว่าจะมีอีกตัวฝั่งนั้น แต่ผมว่าไม่น่ามีแล้วล่ะ ตอนนี้เขามาข้างในเจอ ก็เก็บไป5คิวนะครับทุกคน เซต skill นี้เด้งเลือดดีมากเลยไม่ต้องเติม พันยาเยอะเลย ปัจจุบันนี้ เขาเล่นสายถึกกันนะครับทุกคน เซต skill ที่แบบถึกที่สุด เห็นไหมปกติจะตายแล้วนะ2นัด เพราะว่าปืน Woodpecker มันแรงมากเลย ปาระเบิดไปก่อนทุกคน เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราได้6คิวนะ โอเคเดี๋ยวเราออกล่ากันต่อนะครับทุกคน ไป ดูเหมือนจะมีตัวนั่นไง จังหวะนี้โยกหลอกไปเลยนะ เราต้องเล่นให้ออกนะไม่ต้องไปกลัวนะถ้าลงพีค คือเราต้องงัดได้กับทุกตัวนะทุกคน เราไม่ต้องไปกลัวเลยเราลงพีคได้เลย ก็เซต skill นี้จะเป็นเด้งเลือดอย่างเดียวเลยนะที่ผมเอามา แล้วก็ถึกด้วยมีเกาะด้วย ยิ่งได้เกาะ3นี่ยิ่งแบบยิงไม่ค่อยเข้าเลยอะ ตอนนี้วงก็ บีบแล้วเนี่ย
Flaming glory awaits. Who's gonna bring home the trophy?
เราจะเริ่มเข้าวงกันเลยตอนนี้ ได้มาแล้ว7คิวนะ ผมว่าคนแถวนี้ไม่รู้ไปไหนหมดนะ เขายิงกันข้างล่างหรือเปล่าทุกคน เจอแล้วตัวนึง เขาแดดมาใส่ผมนะ เขาเสียแดดไปแล้วแล้วก็เราชาร์จเลยครับ แต่โดนตัวนู้นยิงนะ เราต้องดักวงเขา ไม่ให้เขาวิ่งเข้ามานะทุกคน นั่นไง โดนไปนัดหนึ่งนะ74นะเพราะว่าเขามีเกาะ
Monstrous! Team elimination streak is smoking hot.
แต่ก็ตายครับเพราะ ว่าเลือดเขาน้อยนะ ตัวนี้เหลือ2ตัว เหลือศัตรูตัวเดียวนะทุกคน ผมจะเล่น ทุกตัวนะ skill กดไซส์ผมจะเอามาลองเล่นทุกตัวให้ทุกคนดูนะ โดนหัวเข้าไปนะ จริงเขาจะซนผมนะแต่เขาเห็นผมแล้วนะ แต่เขาซนไม่โดนนะ เกมนี้ก็เก็บบูย่าไปนะทุกคน มาต่อเกม2เลยเกม2นี่ผมจะเอาตัว อะไรอะตัวแดดทะลุไอวอล ตัวนี้ก็โหดพอสมควรนะ เพราะว่าเราสามารถชาร์จศัตรูได้ มันดีกว่าทัตสึยะก็คือ มันมี damage ด้วย เรา dash เข้าไปหาศัตรูได้ด้วยแล้ว cooldown ไม่ต้องเยอะเลย cooldown แป๊บเดียว เราสามารถใส่ต่อเนื่องได้เลย เรากางไอวอลเลยนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับขนาดแมงมุมยังเอาไม่อยู่ โดนแดดไป แมงมุมไม่สามารถจับได้นะ ถ้าเราเปิดใช้ตัวนี้ มีอีกตัวมาครับ ยิงไปเรียบร้อยครับ เก็บไป3คิวจังหวะนี้ skill นี้มันถึกนะ เราไม่ต้องพันยาเยอะเลย ออกล่ากันต่อครับทุกคน เรากางไอวอลไปเลยนะเราไม่ต้องกักนะเพราะว่า ศัตรูเขาอาจจะเล็งหัวเราได้เพราะว่า map นี้เนี่ย เขาเล่นกันคมมากเลย ปัจจุบันแรงแกนก็ยังลงมา เพราะว่าหลายคนมาดันแต้มนะครับทุกคน ไปเราจะออกล่ากันต่อเลย ดูเหมือนมีตัวยิงผมนะ ตรงก้อนหินนะทุกคนนั่นไง ไอวอลเฉยเลย ไม่งั้นหัวแตก ผมจะชาร์จนะต้องดูข้างหลังก่อนนะมีคนเข้าหรือเปล่าเนี่ยผมจะชาร์จเขาเลย ก็โยนระเบิดมาทุกคน เราเจาะไอวอลเขาก่อน หลอกไปหนึ่งที เขาลงข้างล่างแล้วนะ มีตัวข้างหลังเปิดตาล่าผมด้วย ดูเหมือนเขาจะลงข้างล่างนะ เฮ้ยเซตระเบิดผิดจังหวะนี้ วิ่งชาร์จเลยแล้วกัน เฮ้ยเขาโผล่มาตรงนี้ครับทุกคน มีโคโน่นะ เดี๋ยวเราจะย่องไปเพราะว่าไอวอลผมหมดแล้วนะตอนนี้ ผมไม่มีไอวอลแล้ว เราจุกเลยครับผมไม่มีไอวอลนะเราจุกเลย
Quadra takedown.
เรียบร้อย
Your team's absolutely on fire.
เห็นไหมครับ skill นี้ถึกมากแล้วแบบ เจาะได้ทุกตัว เหมือนจะหมดแล้วนะข้างหลัง ตอนนี้เราลงมาที่ แม่น้ำนะ วงจบตรงนี้นะทุกคน เจอแล้วตัวนึง ปืนขัดลำกล้องครับทุกคน เขาก็กางไอวอลไปนะ เขาโดนตัวนู้นยิงนะทุกคน ก็เลยไม่ได้คิวนะ เฮ้ยยังไม่ยิงนี่หว่า มาแล้ว ตัวนี้เขาเป็นงานไอวอลเร็วนะครับ เราแดดไปเลยเขายิงไม่ลงนะ เห็นไหมครับ การใช้ skill การออก skill นี่เราไม่ต้องกักไว้นะ เราออกได้ออกเลย เราไม่ต้องกักไว้ เพราะว่าถ้าเราพลาดนิดเดียวก็คือจบเลยนะ ดูเหมือนมีตัวฝั่งนู้น ตอนนี้ผมก็หาวิธีเข้าวงนะทุกคน
Blazing Showdown! The final champion's about to be crowned.
มันจะมีตัวดักนะตรงนี้ ตรงก้อนหินนะ เขาวิ่งไปตรงนู้น ดูเหมือนฝั่งนู้นจะน็อกไปแล้วนะ ดูเหมือนจะเหลือ2ตัว ผมจะเข้าชาร์จเลยทุกคน ผมจะยิงปืนระเบิดไปก่อนนะ ไม่รู้ทะลุได้หรือเปล่า จังหวะนี้ ผมระเบิดไป ไม่โดนนะ ดูเหมือนเขาวิ่งถอยหลังอีกแล้วนะ เพื่อความชัวร์นะทุกคน ต้องกางไอวอลไปเลยนะ เช็คอีกทีครับ ไม่เจอนะ เขาน่าจะวิ่งไปข้างหลังแล้วนะทุกคน นั่นไง เจอแล้ว ตรงต้นไม้นะ โอ้ปืนนี้เจาะแรงมาก แดดไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็เกือบเอาลงนะ แต่ว่า ไม่ตายนะ